You say that I'm psychotic, but then you like it like that.
โอ้ so beautiful สวยมาก
It's like every time the conversation
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่จีแล้วก็พี่พงษ์นะคะ ก็จะมาเล่นสกีกันนะคะ วันนี้ก็จะมาฝึก เป็นวันที่สามแล้วนะคะ ในการเล่นในการเล่นสกีในครั้งนี้นะคะ ก็ยังยังไม่เก่งนะคะ ก็ถือว่าเออก็เริ่มถลายถลายลงเขาได้นิดๆหน่อยๆนะคะ วันนี้วันนี้เราจะมีโปรแกรมเรียนอะไรคะคุณพี่
วันนี้แหละค่ะวันนี้ก็จะเรียนในเอ่อให้มันสูงขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
จากเมื่อจากที่หนึ่งกิโลก็จะเป็นขึ้นความยาวสองกิโล
ใช่ไหมคะ
แล้วก็จะสอนให้มันเป็นเอ่อโค้งไปโค้งมาวันนี้
ในการเข้าโค้งนะคะ
เอาการเข้าโค้งแล้วก็ stop ค่ะ ให้หยุดถูกวิธีการ stop
และและการเบรก
และการเบรกนะคะ
เอ่
วันนี้จ้าแล้วเจอกันครับ
อโอ ค่ะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน
I'm a little unconventional. Oh, oh, oh. Guess I'm a little
โอเค หักตีโค้ง อ่า โอเค เดี๋ยวพี่จะลงไปต่อนะ เดี๋ยวโนไหล
นี่เลยนะคะ เป็นเอ่อโรงเรียนสอนสกีนะคะ ตรงนี้เลยสำหรับมือใหม่นะคะเขาก็จะมีเอ่อสะพานเลื่อนสกีตรงนี้นะคะ ให้นะคะสำหรับเด็กๆ ข้างบนก็จะเป็นเอ่อ restaurant ด้วยนะคะ สามารถพักดื่มได้ คนเยอะมาก ทุกคนวันนี้ก็ฝึกเป็นวันที่สามแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นนะคะ ในการเอ่อเข้าโค้งนะคะ และการเบรกรู้สึกว่าพี่จีวันนี้ทำได้ดีค่ะสำหรับสามวันก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะที่จะมาเรียนสกีนะคะ ตรงเนี้ยขอแนะนำเลยว่าให้มาที่ Engelberg นะคะ ตรงนี้จะเป็นเอ่อ international เอ่อ ski school นะคะ สามารถทุกคนสามารถ booking มานะคะ มีทั้งเอ่อการเรียนแบบส่วนตัวนะคะ private นะคะ อาจจะราคาอาจจะสูงนิดนึงนะคะ แต่สำหรับใครต้องการที่จะแบบว่าเป็นกลุ่มนะคะ ประหยัดลงมาหน่อยนะคะ ก็ก็จะก็สามารถที่จะเป็นแบบ half private ได้นะคะ ก็คือสามารถพูดยังไงก็คือแบบว่าประหยัดลงได้อีกนะคะ คือการเรียนเป็นกลุ่มนั่นเองค่ะ วันนี้คนเยอะมากดูสิ เด็กนักเรียนเยอะมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พี่ได้ซ้อมสกีนะคะ จบลงไปแล้วประมาณ สี่ ชั่วโมงได้เนาะวันนี้ สี่ ชั่วโมงได้ก็รู้สึกว่าเข้าโค้งแล้วได้แล้วนิดนึงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะจะเบรกและได้ดีขึ้นนะคะ
ถูกต้อง
สำหรับการเรียน สาม วันก็ถือว่าโอเค ใช่ไหมคะคุณครู
โอเค ได้ขนาดนี้ถือว่าเลิศแล้ว
ถือว่าโอเคนะคะ ถือว่าเลิศแล้ว โอเคขอบตวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พงษ์มากนะคะ ที่เป็นคุณครูให้อีกวันนะ
You say I'm a little
อ่าถลายลงมา อ่าถลายลงมาอ่าตีโค้ง อ่าถลายลงไป
Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. You love me like that.
ปล่อยยาวปล่อยยาวเลยปล่อยเลยปล่อยหินยาวเลย ปล่อยหินยาวไป
You say I'm a little odd. I love to make a mess.
วันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับการเรียน สกีนะคะวันที่สามวันนี้พี่จีก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นไปอีก step หนึ่งนะคะ ก็คือสามารถเบรกได้แม่นยำขึ้น แล้วสามารถเข้าโค้งได้ดีได้ได้ดีมากขึ้นนะคะ หากใครชอบเออคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้พี่จีด้วยนะคะเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะ สวัสดีค่ะ
Cause when I leave you like that, it's like every time I settle down, I turn around and want what I had. I had. I know that it's a gamble to put your heart in my hands. But if you give me just a little time, I'll show you something you never had. Never had. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back.